ได้มีการระบุถึงอันดับความสำคัญในทางยุทธศาสตร์บริเวณพื้นที่ชายแดน แล้วก็เป็นการเน้นย้ำถึงวิสัยทัศน์ในการมาสร้างเขตแดนกัมพูชา แล้วก็ไทยอย่างชัดเจนด้วยความมั่นคงและความแข็งแกร่ง คำสั่งของเขาเนี่ยก็ยังคงมุ่งเป้านะครับไปที่การส่งเสริมบทบาทของกองทัพนะฮะในการที่จะมารักษาอธิปไตยของชาติ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยกับกัมพูชานำมาเสนอกันต่อนะฮะ ในช่วงเวลานี้ครับผู้บัญชาการทางทหารของกัมพูชานะครับที่มียศระดับสูงและก็เป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด กัมพูชาก็คือพลเอกอาวุโสเหมาโสพันธ์ฮะ แล้วก็ผู้บัญชาการกองทัพกัมพูชาพร้อมด้วยรองผู้บัญชาการและ เสนาธิการกองทัพกัมพูชายังรวมถึงทหารระดับสูงของกัมพูชาครับมีการเข้ามาตรวจเยี่ยมหน่วยทหารที่ประจำการตามแนวชายแดนไทยกับกัมพูชา ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา การเยือนครั้งนี้สำหรับผู้นำทางทหารของกัมพูชานะก็ต้องการเข้ามาเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทหาร ที่ประจำการในพื้นที่ บริเวณชายแดน แล้วก็ยังมีการเข้ามารายงานความคืบหน้าที่มันเกิดขึ้น คณะผู้แทนนายทหารระดับสูงของกัมพูชาเนี่ยก็ถือว่าได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากบุคลากรที่มีความสำคัญ สำหรับนายทหารที่มีการให้การต้อนรับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นนายทหารที่ประจำการในภูมิภาคดังกล่าวครับเช่นผู้บัญชาการ กองพลที่สี่หรือแม้แต่ผู้บัญชาการกองพลที่สามแล้วก็ยังมีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่สิบสอง หนึ่งในนั้นก็จะมีพลจัตวาเนียวงเนี่ยฮะ ที่ เคยนะฮะเดินเท้าเข้ามาเนี่ย มายังปราสาทตาเหมือนธมแล้วก็มีการนำกำลังพลนำประชาชนนะครับมาร้องเพลงชาติเพลงปลุกใจ ในพื้นที่ปราสาทดังกล่าว และผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่สิบสองเนี่ยก็มีขอบเขตครับรับผิดชอบนะฮะอยู่ในพื้นที่ที่ก็บอกว่ามันทับซ้อนฮะ นั่นก็คือพื้นที่ปราสาทตาเหมือนธมหรือแม้แต่ปราสาทตาควาย การมาสำหรับนายทหารระดับสูงครับของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารบกก็ตามแต่ หรือแม้แต่ผู้นำทางทหารที่ใหญ่เป้งฮะตัวบิ๊กๆของกัมพูชาเนี่ย มาเยือนฮะพื้นที่ชายแดนเนี่ย ทำให้ทหารบริเวณชายแดนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอุ่นใจมากขึ้น ผู้บัญชาการตามแนวชายแดนของกัมพูชาเนี่ยเขาก็กล่าวขอบคุณนะ ที่ทางด้านพลเอกอาวุโสเหมาโสพันธ์เนี่ยนะครับได้มีการเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของกองทัพ ที่จะมีการเข้ามาปกป้องบูรณาภาพของดินแดนกัมพูชา ทีนี้ในระหว่างการตรวจเยี่ยมครับพลเอกอาวุโสเหมาโสพันธ์เนี่ยได้กล่าวชื่นชมทหารกัมพูชาครับที่รักษาชายแดนอย่างทุ่มเทแล้วก็ประสบความสำเร็จในการมาปกป้องพื้นที่จากภารกิจที่ได้รับการมอบหมายเอาไว้ครับ ได้มีการระบุถึงอันดับความสำคัญในทางยุทธศาสตร์บริเวณพื้นที่ชายแดน แล้วก็เป็นการเน้นย้ำถึงวิสัยทัศน์ในการมาสร้างเขตแดนกัมพูชาแล้วก็ไทยอย่างชัดเจนด้วยความมั่นคงและความแข็งแกร่ง คำสั่งของเขาเนี่ยก็ยังคงมุ่งเป้านะครับไปที่การส่งเสริมบทบาทของกองทัพนะฮะในการที่จะมารักษาอธิปไตยของชาติ นั่นก็คือให้ทหารของกัมพูชาเนี่ยต้องรักษาพื้นที่และดินแดน การเยือนสำหรับนายทหารระดับสูงเนี่ยนะครับก็ มีการเข้าไปแวะยังจุดผ่านแดนที่มีความสำคัญ บริเวณพื้นที่ปราสาทพระวิหารก็ไปฮะ ปราสาทตาเหมือนทมก็ไป ปราสาทตาควายก็ไปฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับผู้นำทหารของกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการเรียกร้องบอกว่าทหารเนี่ย ก็ต้องมารักษาความสัมพันธ์ที่ดีครับกับไทยเหมือนกัน แล้วก็หลีกเลี่ยงจากการยั่วยุครับ ปล่อยให้เรื่องราวข้อพิพาทเนี่ยนะครับ มันเป็นของคณะกรรมาธิการชายแดนร่วม ไทยกับกัมพูชาเนี่ยเป็นคนคุยกัน ไม่ใช่เป็นเรื่องของทหาร ทหารเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการก็มาปกป้องดินแดน การที่นายทหารของกัมพูชานะครับเดินทางลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นความพยายามอย่างต่อเนื่องของกัมพูชา ในการที่จะมาเสริมสร้างความมั่นคง แล้วก็ความร่วมมือตลอดแนวชายแดนทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือท่านผู้ชมนี่ก็เป็นกระแสข่าวครับที่มาจากฝั่งของกัมพูชา ทหารเนี่ยในแต่ละฝั่งนะครับเขาก็ยังคงยืนการแล้วก็ทำหน้าที่ในการมาปกป้องอธิปไตยของชาติกัมพูชาเนี่ยเขาก็ชี้นิ้วมาที่พื้นที่ปราสาท เขาก็ยังคงมองว่าเป็นของเขาแต่เขาก็มีการก็ไปเน้นย้ำลูกน้องว่าเฮ้ยอย่าไปยั่วยุฝั่งโน้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหา ฝั่งไทยก็เหมือนกันครับโดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยก็บอกว่า ไทยกับกัมพูชาเนี่ยไม่ควรจะมีการเข้ามาปะทะกันด้วยอาวุธฮะ แต่ก็รู้สึกว่าไม่สบายใจฮะที่ ฐานกัมพูชาเนี่ยนะครับมีการลุกล้ำอาณาเขตของไทยเข้ามา การกระทำแบบนี้อาจจะมองว่าเป็นการยั่วยุก็ได้แล้วก็จะนำไปซึ่งการปะทะกันเหมือนกับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนมาถึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องนี้ท่านผู้ชมฝั่งไทยเนี่ยไม่เคยมีการเข้าไปยั่วยุนะฮะโดยเฉพาะทหารเนี่ย ทหารไทยไม่เคยมีการเข้าไปยั่วยุกัมพูชาด้วยซ้ำไป ถึงขนาดที่บอกว่าบางทีเนี่ยนะฮะทหารชายแดนเนี่ยบางทีเขาก็รู้จักกันนะผูกมิตรกัน เดินทางไปเดินทางกันมาเนี่ยนะฮะบางทีก็ทักทายกัน บางทีก็กินอาหารร่วมกันเขาก็ไม่เคยมีปัญหา แต่ว่าการกระทำที่มันเพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นการกระทำของฝ่ายการเมืองนั่นแหละ ปฏิเสธไม่ได้ฮะ มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยถูกโจมตีจาก ฝ่ายค้านแล้วก็ประชาชนชาวกัมพูชาที่บอกว่าอ่อนแอฮะ ยอมที่จะเสียดินแดนให้ไทย เพราะฉะนั้นการกระทำเหล่านี้มันก็เป็นเหมือนการมาสร้างภาพ แล้วก็เป็นการเข้ามายั่วยุในฝั่งไทย ปฏิเสธไม่ได้ฮะว่ากัมพูชาเนี่ยเขากำลังยั่วยุฝั่งไทยอยู่ แล้วการกระทำดังกล่าวเนี่ยก็ต้องยอมรับนะ เขาได้เสียงที่ดีขึ้นครับ เสียงที่รัฐบาลเนี่ยมันดิ่งเหวฮะ เมื่อเขากระทำแบบนี้ทำให้เสียงรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็ได้รับความนิยมจากประชาชนชาวกัมพูชาขึ้นมาอย่างทันที